สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะที่อัปเดตเข้ามาในช่วงนี้กันเนาะกับโปรโมชั่นกล่องล้ำค่าแห่งความมืดนั่นเองค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะก็คือกาชานั่นเองเนาะโดยระยะเวลาของโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ 23 มิถุนายนกันเลยค่ะ และเรานะคะก็สามารถซื้อได้ที่ F9 หรือว่าร้านค้าไดมอนด์เช่นเคยนะคะ ตรงหน้าต่างแสดงทั้งหมดเนาะราคาเริ่มต้นของกล่องกาชาอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 3,000 ไดมอนด์เช่นเคยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราอาจจะสังเกตได้ว่ากล่องกาชาตัวนี้นะคะ ที่มีชื่อว่ากล่องล้ำค่าแห่งความมืดอันนี้เนี่ยคือมันมีอยู่ 2 สีด้วยกันใช่ปะเท่ากับว่าในโปรโมชั่นนี้เนี่ยคือจะมีกล่องกาชาที่เราสามารถเปิดได้ถึง 2 แบบด้วยกันค่ะ โดยแบบแรกนะคะก็จะเป็นกล่องล้ำค่านักสู้แห่งความมืดนะคะ ส่วนกล่องที่2เนี่ยที่เป็นสีม่วงเนี่ยจะเป็นกล่องล้ำค่าเจ้าสำนักแห่งความมืด 2 สีนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า กล่องสีแดงสายนักสู้เนี่ยก็จะเป็นกล่องกาชาที่จะมุ่งเน้นไปทางเปิดหาของที่เป็นสาย PVP ค่ะ ส่วนกล่องสีม่วงนะคะ ที่ชื่อว่ากล่องล้ำค่าเจ้าสำนักเนี่ยก็คือจะเป็นการมุ่งเน้นในการที่เราจะเปิดหาไอเทมนะคะ ที่เป็นสาย PVE นั่นเองค่ะ แล้วก็2กล่องนี้นะคะ ของที่มันจะออกมาเป็นเหรียญเนี่ยปกติเปิดกาชาเราจะได้เหรียญสะสมใช่ไหมจะได้เหรียญสะสมที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างเช่นในส่วนของกล่องสีม่วงเนี่ยเหรียญสะสมที่จะได้นะคะ จะเป็นเหรียญเจ้าสำนักแห่งความมืดค่ะ ส่วนกล่องสีแดงนะคะ เหรียญสะสมที่เราจะได้นะคะ จะเป็นเหรียญนักสู้แห่งความมืดนั่นเองค่ะสองสิ่งนี้นะคะ เราสามารถสะสมเพื่อไปแลกของใน Dragon Express กันได้นะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าต่างที่ 3 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีไอเทมบางอย่างนะ ที่เราจะต้องใช้ถึง 2 เหรียญกันเลยนะ ก็คือจะต้องใช้เหรียญ2สีเนี้ยในการแลกจึงจะสามารถแลกได้ใช่ไหม หรือบางไอเทมเนี่ยก็คือเลือกได้ว่าเราจะใช้เหรียญประเภทไหนในการแลกไอเทมที่เราต้องการนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะ ในกล่องกาชาทั้ง2แบบนี้เนี่ยคือจะมีโอกาสได้ชุดแฟชั่นประจำโปรโมชั่นนี้กันด้วยนะคะหน้าตาชุดก็จะเป็นแบบนี้นะ ใครสนใจก็มาลองดูชุดแฟชั่นตรงนี้กันได้นะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นเนาะคือบางไอเทมถ้าเกิดเราอยากจะได้เนี่ย มันจะต้องใช้เหรียญถึง2แบบเลยนะคะ ตามจำนวนที่เขากำหนดเนาะ มันอาจจะดูยุ่งยากและดูเยอะใช่ไหมแต่อยากจะบอกเลยว่าของบางอย่างเนี่ยมันดูคุ้มค่ามากๆเลยนะเพราะว่าจริงๆอะถ้าเกิดเราอยากจะเปิดกาชาเพื่อจะเอาเหรียญสะสมมาแลกไอเทมเนี่ยคือเราสามารถคำนวณได้ใช่ไหมเพราะว่าทุกกล่องที่เราเปิดเนี่ยมันจะมีจำนวนบอกนะคะว่า ทุกครั้งที่เราเปิดเนี่ยเราได้แน่นอนเลยจำนวน5เหรียญนะไม่ว่าจะเปิดกล่องไหนก็แล้วแต่เนาะเราก็สามารถคำนวณได้นะคะว่าเราอยากจะแลกของอันไหนเป็นพิเศษนะเพราะว่าของบางชิ้นเนี่ยมันจะจำกัดการแลกอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่นพวกกล่องหินเสริมแกร่ง skill ซอนพุงอย่างเงี้ยอะไหล่ซอนพุงอย่างเงี้ย มันมีจำนวนจำกัดในการแลกเนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้ว่าอ่ะเราอยากจะใช้2เหรียญเนี้ยสะสมมาแลกของรางวัลใน Dragon Express ได้นะคะก็ถือว่าสามารถคำนวณในการเปิดได้เนาะแล้วก็ยังสามารถลุ้นรับของในส่วนของกาชากันได้ด้วยนะคะในส่วนของแลกของเนี่ยไออยากจะบอกว่ามันโอเคมากๆเลยนะเพราะว่า มันมีไอเทมที่เป็น patch ปัจจุบันอะโดยเฉพาะที่เป็นไอเทมขั้นสูงนะคะอย่างเช่นหินปลดพลังแห่งสวรรค์เนี่ยมันแบบ ดีงามมากอะเพราะว่าไอหินชนิดนี้นะคืออยากจะบอกว่ามันทำยากมากๆมากๆหลายมากมาก <laughs> คืออยากจะแบบพูดมากกว่าไก่ล้านตัวแถมนะคะเราสามารถแลกได้แบบไม่จำกัดด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนบอกนะคะว่ามันจำกัดการแลกอะเท่ากับว่าเราสามารถแลกได้เรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันจะต้องใช้ไอเทมเหรียญนะคะถึง2แบบในการแลกนั่นเองค่ะถ้าเกิดใครสงสัยนะคะว่าหินปลดพลังแห่งสวรรค์เอาไว้ทำอะไรนะคะก็คือเอาไว้บวกอาวุธสำหรับที่เป็นอาวุธขั้นซอนพุงนั่นเองค่ะอ่ะหน้าตาก็คือจะเป็นส่วนนี้เห็นปะในส่วนของช่องสีชมพูที่เขียนว่าบวก1อาวุธซอนพุงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันใช้หินปลดพลังแห่งสวรรค์ในการตีบวกนั่นเองค่ะขั้นที่1เนี่ยคือมันติด 100% อยู่แล้วอะ แต่ว่าการที่เราจะได้มันมาเนี่ยคือมันยากมากเลยนะเพราะว่าเราจะต้องทำการเปลี่ยนรูปมันใช่ปะโดยใช้ไอเทมที่หน้าตามันจะเป็นอะไรนะ เศษหินอะเศษหินปลดพลังที่หลับไหลอันเนี้ย ตามที่หลายๆคนน่าจะเคยคุ้นตากันดีนะคะอายอธิบายแทบจะหลายคลิปมากว่าการที่จะได้มันมามันยากมากนะคะ และกว่าที่เราจะตีไอ้เจ้าหินปลดพลังแห่งสวรรค์ติดเนี่ยก็ยากเช่นกันนะคะ ซึ่งในโปรโมชั่นเนี้ยเขามีมาให้แลก ใครที่สนใจแล้วตามหามันอยู่นะคะก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะ แล้วก็นอกจากนี้เองนะคะในส่วนของโปรโมชั่นกล่องล้ำค่าแห่งความมืดอันนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นพิเศษในส่วนของการที่เราจะเปิดกล่องกาชาอันนี้อีกนะก็คือในส่วนของโปรโมชั่นตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะเปิดกาชาอันนี้นะคะก็อยากจะแนะนำว่า ควรมาซื้อในส่วนของโปรโมชั่นของกล่องล้ำค่าอันเนี้ยจะคุ้มค่ากว่าค่ะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราจะซื้อกล่องกาชาใช่ไหมจำนวน100กล่องอย่างเงี้ยมันจะต้องเสียถึง 300,000 ไดมอนด์เลยไงแต่ถ้าเกิดเราซื้อในราคาโปรโมชั่นนะคะก็คือเราสามารถซื้อในรูปแบบของแพ็กเกจโปรโมชั่นกล่องล้ำค่าอันนี้ได้ค่ะซึ่งมันจะได้ถึง100กล่องเหมือนกันถ้าเกิดเราอยากจะเปิดกาชา100กล่องใช่ไหมเราสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 165,000 ไดมอนด์เท่านั้นนะคะ และนอกจากที่เราจะได้กล่องกาชา 100 กล่องมาเปิดสุ่มหาของแล้วเนี่ย มันจะได้ไอเทม add พิเศษเสริมเข้ามาเยอะสิ่งมากแล้วก็ดีงามมากๆเลยนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือกล่องหิน skill อันล้ำค่าค่ะ กล่องนี้นะคะมันเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเอาไว้ใส่ในส่วนของ Control H ในร่างกายของเรานะคะ หรือที่เรารู้กันเนี่ยก็คือจะเป็นพวกหินรูนั่นเองค่ะ ตรงสมาพันธ์ผู้ทรงเกียรติเนาะ ซึ่งไอหิน skill อันนี้เนี่ยคือมันจะมีเอาไว้ใส่ตรงช่องตรงนี้นะคะ เนี่ยหิน skill สีต่างๆ ตรงนี้เนาะ ในส่วนของกล่องนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ เลือกในที่นี้ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดสีไหนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของหน้าตาหิน skill ในช่อง rune เนี่ยมันจะให้เลือกสีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าที่เป็นซากฟ้า สีแดงที่เป็นผืนดิน แล้วก็สีเหลืองที่เป็นวิญญาณนะคะ ก็เลือกได้ว่าเราอยากได้ช่องไหนเป็นพิเศษก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ skill ที่เราต้องการเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแค่มันใส่ครบแถวแค่นั้นเองนะ ถึงแม้ว่ามันจะเลือกสีได้เนี่ย แต่ว่าพอเราจะเปิดอีกทีหนึ่งมันจะออกมาสุ่มอยู่ดีนะ ว่าเราจะได้หิน skill ประเภทไหนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองอ่ะมันมีโอกาสที่จะสุ่มเปิดได้ที่เป็นหิน skill สีชมพูด้วยค่ะ ซึ่งก็คือเป็นขั้นกว่าของอันล้ำค่าอีกทีอ่ะ มันก็จะเป็นขั้นสีนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมันทำได้ยากมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาพวกหิน skill สีส้มหลาย ๆ เม็ดเนี่ยมารวมกันนะคะ แล้วก็เสกมันออกมาว่ามันจะได้เป็นสีชมพูหรือไม่ ซึ่งโอกาสออกมันน้อยมากนะคะ แต่กล่องที่เขา add เข้ามาตรงนี้เนี่ยก็คือ เรามีโอกาสที่จะเปิดซูมหาที่จะได้เป็นสีชมพูไง ก็ถือว่าดีงามมาก แต่ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราเปิดไม่ได้สีชมพูเลย มันก็คงจะได้ขั้นที่เป็นสีส้มอยู่ดีนะคะ ก็ถือว่าแบบมันไม่ได้เสียหายอ่ะ และนอกจากกล่องหิน skill นะคะ กล่องที่เหลือทั้ง 3 กล่องเนี่ยก็จะเป็นหินสถานะค่ะ หินสถานะนะคะ ก็คือจะใส่ในส่วนของแถวหลังตรงนี้เช่นกันนะคะ หินสถานะก็เหมือนกันค่ะ หินสถานะพวกนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสที่เราจะเปิดเจอสีชมพูเหมือนกันนะคะ วิธีการทำก็เหมือนหิน skill เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดไม่ได้ก็คือยังได้สีส้มอยู่ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ในส่วนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ มันสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ทราบในส่วนของการทำพวก สมาพันธ์ผู้ทรงเกียรติตรงนี้เนี่ยไออยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนกับมันมากๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจาก100กล่องแล้วใช่ไหมก็ได้ไอเทมตรงนี้มาเต็มไปหมดเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ยังจะได้เหรียญเจ้าสำนักแห่งความมืด add เข้ามาอีก 80 เม็ดด้วยกันด้วยนะคะ โดยแพ็กเกจในราคานี้เนี่ยก็มีทั้ง2แบบเลยทั้งแบบเจ้าสำนักก็คือสาย PVE แล้วก็ นักสู้นะคะสาย PVP ได้เหมือนกันเลยค่ะแต่ทีนี้นะคะลืมบอกไปว่าถ้าเกิดเราเอาเมาส์มาจิ้มในส่วนของรายละเอียดพวกกล่องหินสถานะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นคำอธิบายที่เขียนว่าเราสามารถเลือกค่าสถานะของหินได้ใช่ไหมตรงนี้คืออยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถเลือกได้นะคะมันเป็นการสุ่มหมดเลยนะคะอันนี้เขาเขียนอธิบายผิดนะคะอันนี้ก็มาย้ำเตือนกันก่อนเนาะเผื่อใครสนใจมาเปิดกล่องอันนี้เนี่ยแล้วแบบว่าเปิดปุ๊บแล้วมันเลือกไม่ได้เงี้ยอาจจะมาโวยวายทีหลังใช่ไหมก็ต้องบอกนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาเขียนคำอธิบายมาผิดอะแปลมาผิดนะคะจริงๆมันเป็นการสุ่มนะแล้วนอกจากในส่วนของโปรโมชั่นเองนะคะถ้าเกิดสมมติเราซื้อแพ็กเกจที่เป็นตัวกาชาตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเปิดกาชายังไม่หนำใจนะคะเราก็สามารถซื้อกาชาในราคาพิเศษตรงหน้าต่างโปรโมชั่นนี้ได้เช่นกันนะคะระยะเวลาก็เท่ากันกับในส่วนของการจัดแพ็กเกจนะคะซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านอกจากระยะเวลาที่จำกัดแล้วนะคะที่อยู่กับเราเพียงแค่2มิถุนายนแล้วเนี่ย ก็คือจำกัดการซื้อด้วยนะคะก็คือเราสามารถซื้อได้เพียงแค่คนละ1ครั้งเท่านั้นนะคะต่อ1 ID ของเรานะโอเคค่ะหลังจากที่อธิบายรายละเอียดของโปรโมชั่นนี้กันจบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวอายจะซื้อกล่องกาชามาเปิดหาของกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งอายก็จะซื้อในส่วนของแพ็กเกจนะคะเพราะว่าตามที่บอกไปนะมันคุ้มค่าที่สุดแล้วใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะเปิดเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังอยู่ในระยะเวลาก่อนวันที่2มิถุนายนนะคะก็คือแนะนำมากๆว่าซื้อเป็นแพ็กเกจจะคุ้มค่าที่สุดเนาะเดี๋ยวเราก็จะซื้อกันเลยนะคะ ก็จะซื้อทั้ง2แพ็คกันเลยนะทั้ง2แบบเลยนะคะเพราะว่า อายอยากจะได้เหรียญทั้ง2สีนะคะเอามาแลกของในส่วนของ Dragon Express นะคะไอเทมบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้2สีในการแลกไงนะประมาณนี้นะคะ โอเคพอเราซื้อเสร็จแล้วนะคะก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายนั่นเองค่ะอ่ะเปิดแพ็กเกจกันก่อน วันนี้อาจจะตกใจว่าทำไมมาเปิดในเลทนะคะ <laughs> แถมอยู่คนเดียวด้วยนะคะก็ถือซะว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศที่เปิดกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของกาชากันก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวอายจะเปิดกล่องม่วงก่อนละกันที่เป็น กล่องเจ้าสำนักแห่งความมืดนะคะก็รับไอเทมมาเลยมา ว่าแล้วเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่า100กล่องกันไปเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกอะไรกันบ้างนะคะ1 2 3ไปลุย เคลียร์พื้นที่มาแล้ว มาลุ้นกันเลย100กล่องนะคะ จะออกสิ่งที่เราอยากได้หรือไม่นะคะ ไปค่ะ มีอะไรให้ใจชื้นหน่อยไหม เห็นเขาว่าชุดแฟร์แพ็คนี้ออกยากนะ ถ้าจะจริงแฮะจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอเค หมดไป 100 กล่องแบบรวดเร็วมาก แล้วก็ใช่ค่ะ น่าจะจริงตรงที่ว่า กล่องชุดแฟร์ไม่ออกเลย <laughs> สุดยอด โหดมากแม่ ไม่ออกจริงนะเนี่ย คือ 100 กล่องนะ แต่สิ่งที่ได้มานะคะ เฮ้ย ได้หินปลดพลังแห่งสวรรค์มา ดีใจมาก 1 เม็ดแรกนะคะ แล้วก็ได้วิญญาณซอนพุงเนาะ แล้วก็ได้อะไรอีกเนี่ย ได้หินปลดพลังที่หลับไหลมา 1 เม็ดนะคะ แล้วก็เศษหินนะคะ อีก 4 เม็ดด้วยกันนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นของใหญ่อยู่นะ เพราะว่าไอเทมหลายๆอย่างเนี่ย มันก็ใช้เวลาในการฟาร์มอยู่นะ แล้วก็ได้อะไหล่ซอนพุงมาด้วยนะคะ โอเค และอันนี้อะไรเนี่ย กล่องเจ้าสำนักมากฝีมือขั้นต้น ไอได้มาถึง 4 กล่องกันเลยนะคะ แต่โหเสียดายนะ ไอไม่ได้ขั้นสูงเลยอะโห ก็คือถ้าเกิดใครจะมาเปิดหากล่องเจ้าสำนักมากฝีมือที่เป็นขั้นสูงกันอะมันมีโอกาสออกในส่วนของกล่องกาชาสาย PVE นะ แต่คือ 100 กล่องที่ไอเปิดไปนะคะ เฮ้ย ไอไม่ได้เลยอะเนี่ย เห็นปะ ในข้อมูลอะมันเขียนว่า มันมีโอกาสออกนะ ก็จะเป็น กล่องเจ้าสำนักมากฝีมือขั้นสูงนะคะ แต่ที่ไอได้มาเนี่ย คือเป็นขั้นต้นทั้งหมดเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็ส่วนของชุดแฟร์ก็ตามที่เห็นนะคะ คือไม่ได้กล่องชุดเลยนะ โอเค อันนี้หมดไปในส่วนของ กล่องกาชาที่เป็น PVE นะคะ ทีนี้เรามาลุ้นกันต่อในส่วนของกล่องกาชาที่เป็นสาย PVP กันค่ะ เฮ้ย ดูซิว่าเราจะได้พวกกล่องขั้นสูงอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งกล่องชุดเนี่ย <laughs> กลายเป็นว่าของหินที่สุดใช่ไหมเนี่ย มา เปิดไปเลย 100 กล่องนะคะ 1 2 3 ไป ดูสิ โอ้โห ออกอะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยว มาปุ๊บ ของเต็มเลยเหรอ มาปุ๊บของเต็มเลยเหรอ คือแบบของบางอย่างมันไม่ซ้อนกันอะ <laughs> ช่วยซ้อนกันก่อนได้ไหม มันจะได้เปิดง่ายๆไง อ่ะ เปิดต่อ เปิดต่อ ไป จะออกสิ่งที่เป็นของใหญ่บ้างหรือเปล่า อย่างเช่น กล่อง PVP ขั้นสูงอย่างเงี้ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้คือลูกแก้วนักอมฤตใช่ปะ รู้สึกอายจะต้องเคลียร์กระเป๋านิดนึงแล้วนะ <laughs> อันไหนทับซ้อนได้ ส่งไปเก็บก่อน เพราะว่าไม่มีที่เปิดแล้วจ้ะ ไม่มีที่เปิดแล้ว มา เปิดใหม่ เหลืออีก 56 กล่องนะคะ มา 1 2 3 ไป กล่องอาวุธหน่อยไหมเฮ้ยขั้นสูง มาหนึ่ง ขั้นสูงอีกได้ไหมกล่องชุดล่ะกล่องชุดไหนกล่องชุด ไม่ได้กล่องชุดเหมือนกันเหรอเนี่ยทั้งสองกาชาเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยเท่ากับว่าไอเปิดไป200กล่องเลยนะ200กล่องเนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นสาย PVP กับ PVE ก็ตามแต่เนี่ยแต่คือทั้ง2กล่องมันมีโอกาสได้กล่องชุดไง ไม่ได้เลยนะคะ200กล่องคือเปิดไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าในส่วนของกล่องอาวุธที่เขาสุ่มออกมาให้เนี่ยคือได้กล่องอาวุธ PVP ขั้นต้นมา5กล่องนะคะแล้วก็ขั้นสูงหลุดมาให้1กล่องนะ โอ้โหก็ยังดีกว่าสาย PVE หน่อยไหมเพราะว่า PVE อายไม่ได้เลยนะ เนี่ย เอามาเรียงกันก่อน ส่วนเศษหินก็ได้เพิ่มมาอีก3เม็ดนะคะ เดี๋ยวเรา ส่งให้เขาไปอยู่ด้วยกันก่อนเฮ้ยกล่องเก่าไอยังมีอยู่เลยอะ <laughs> ไอเก็บไว้ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งจะ แงะออกมาใช้นะคะ เท่ากับมี2กล่องแล้ว แต่ขั้นต้นนี่คือโอ้โห5กล่องเอย4กล่องเอยก็เยอะอยู่นะ ส่วนเหรียญนะคะ เหรียญของ PVP เนี่ยไอได้มาถึง710เหรียญนะคะ คือจะเรียกว่าไงเดีย โอกาสในการเปิดอะคือหลุดไปทางเหรียญซะมากกว่านะสำหรับกล่อง PVP นะส่วนกล่อง PVE เนี่ยไอได้มา670เหรียญนะคะ โซชิลได้เบอร์อะไรมั้งเนี่ย1 2 3 4เหมือนกันเลยนะคะไม่หลุดเบอร์5เลยซึ่งอันนี้ก็เป็นเซตสุวรรณอัปสรด้วยนะถือว่าเป็นเซตใหม่เลยนะเนี่ย แล้วก็เป็นวัตถุดิบสาย PVP นะคะ ก็จะตามที่เห็นเนาะ โอเคนะคะก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือในส่วนของที่ไอเปิดมาทั้งหมดแล้วนะคะกับกล่องกาชาทั้ง2แบบเลย แต่ก็ตามที่บอกไปนะคะว่าของเด็ดในการที่เราจะมาหากันในวันนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะคะมันจะอยู่ที่ Dragon Express ค่ะที่เราจะใช้เหรียญจากกล่องกาชานะคะสะสมมาแลกไอเทมนั่นเองเนาะ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะในกล่องกาชาอุตส่าห์มีของใหญ่ๆอีกส่วนหนึ่งนะคะก็อยากจะได้นิดหน่อยใช่ไหมเป็นของแถมแต่ก็ยังไม่ได้นะคะ <laughs> ก็มาในรูปแบบเหรียญซะมากกว่าเนาะ ก็ตอนนี้นะคะอายก็จะแลกในส่วนของหินปลดพลังแห่งสวรรค์ก่อนค่ะเพราะว่าอาจจะได้ตีบวกอาวุธเนาะตอนนี้ที่อายได้มานะคะจากกาชาเนี่ยอายได้มา2เหรียญแล้วเพราะว่าจาก PVP เหรียญหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จาก PVE อีกเหรียญหนึ่งนะคะก็ถือว่าคุ้มค่าไหมนะคะ ก็ดีกว่ามันไม่ออกละกัน <laughs> เพราะว่าจากกาชาหลายๆกาชาที่มีโอกาสจะออกเนี่ยก็อายไม่เคยได้มาเลยนะคะมาได้กับกล่องกาชาเซตนี้นี่แหละ ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะแลกเพิ่มอีก3เม็ดนะคะเพราะว่า ในส่วนของการจะทำอาวุธตีบวกเนี่ยมันใช้5เม็ดนะคะ โอเคเดี๋ยวเราแลกกันเลยเนาะเดี๋ยวจะแลกให้ดูนะคะเผื่อใครสนใจ อยากจะทำไอเทมในส่วนนี้นะคะ 1 เม็ด 2 เม็ด แล้วก็ 3 เม็ด โอเค แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอาจจะดูว่าเฮ้ยมันใช้ตั้ง 5 เม็ดเลยเหรอ แล้วบอกว่ามันทำยากใช่ไหมไอหินปลดพลังแห่งสวรรค์เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าไอระบบตีบวกตรงเนี้ย ในขั้น0ไปเป็นขั้น1เนี่ย มันใช้อันเนี้ย5 เม็ดก็จริงนะคะ แต่หลังจากที่เราตีไปแล้วพ้นขั้น1ไปแล้วเนี่ย เราจะตีต่อในขั้นต่อๆไปเนี่ย มันไม่ต้องใช้หินปลดพลังแห่งสวรรค์กันแล้วนะคะ เราจะใช้เพียงแค่หินปลดพลังที่หลับไหลเท่านั้น ซึ่งวิธีทำนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้ ไอ้เศษๆตรงเนี้ย เศษหินปลดพลังเนี่ยมาคราฟนะคะ ให้กลายเป็นหินอันนี้นั่นเองค่ะ เท่ากับว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดใครจะทำเนี่ย เราแค่ลงทุนในครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ซึ่งในส่วนเนี้ยไอ้มองว่ามันเป็นการลงทุนครั้งเดียวจบไง เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะตีบวกไปแล้วอะ แต่เราจะขึ้นขั้นอาวุธต่อๆไปเนี่ย ไอ้ตีบวกที่อยู่ตรงเนี้ยมันไม่หายนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดไอตีบวก1ไปนะคะ แต่ไอขึ้นขั้นอาวุธเป็นซอนพุงขั้น6ขั้น9ไปแล้วเนี่ย ไอ้ส่วนของตีบวกก็ยังคงค้างเลขนั้นอยู่นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตีใหม่เลยนะคะ เราสามารถตีต่อต่อไปกันได้นั่นเองค่ะ ก็คือไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมาสะสมไอเทมมาตีบวกกันใหม่ในส่วนนี้กันนะคะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตีบวกกันเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็จะต้องใช้กรุฮงมุนที่ส่องสว่างกันด้วยนะ นี่ แต่ก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าถ้าเกิดเราจะตีบวกอาวุธเนี่ยจะสามารถตีได้เฉพาะอาวุธซอนพุงเป็นต้นไปเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครยังใช้ซาฮาวาอยู่เนี่ยในส่วนนี้ก็ยังไม่ต้องจำเป็นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะมาเปิดกาชาเพื่อมาตุนวัตถุดิบไว้ก่อนก็สามารถทำได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นที่ราคาพิเศษมากๆนะคะ ก็อยากจะให้รีบมาซื้อก่อนที่จะหมดเขตวันที่2มิถุนายนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตีบวกกันเลยนะคะ เอาเห็ดออกก่อน อุ๊ย ต้องเอาหิน skill ออกด้วย โอเค เราพร้อมแล้ว อุปกรณ์ 1 2 3 ตกลง ตกลงไหม ว้าว ขึ้นบวก1กับเขาแล้วสักที <laughs> อุ้ย สังเกตได้ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนเขาจะเปลี่ยนไปด้วยนะ สีตรงเนี้ยก็คือทำให้เห็นว่าตอนนี้เราเป็นอาวุธที่เป็นเวอร์ชันตีบวกแล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างตรงหน้าต่างตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราจะตีขึ้นขั้นอาวุธปกติเนี่ย มันจะเป็นรูปสีเขียวนะคะ แต่ว่าไอเทมต่างๆยังใช้เหมือนเดิมนะ แค่หน้าตาไอคอนมันเปลี่ยนไปนะ ส่วนถ้าเกิดเราอยากจะตีบวกต่อที่เป็น บวกเฉยๆอะไม่ใช่ขึ้นขั้นอะก็มาตรงนี้นะคะ ตรงหน้าที่2นะคะ เป็นรูปสีแดงๆ ทีเนี้ยตอนที่เห็นเลยเห็นปะ สิ่งที่เราจะอัปเกรดในขั้นต่อๆไปเนี่ยมันจะใช้เพียงแค่หินปลดพลังที่หลับไหลและแต่ว่าจะใช้ทุก5ชิ้นนะคะแล้วก็ในการขึ้นเนี่ยก็ยังคงใช้ที่เป็นกลุฮงมุนที่ส่องสว่างกับ อัญมณีกลุฮงมุนนะคะเป็นส่วนประกอบในการตีอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของการตีคทาซันพุงเนาะให้เป็นบวกนะให้มันมีบวกต้องพูดงี้แล้วกัน <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการเปิดกล่องกาชากล่องล้ำค่าแห่งความมืดนะคะเปิดทั้งนักสู้เปิดทั้งเจ้าสำนักกันไปเลยนะคะ200กล่องเป็นอย่างไรก็ตามที่เห็นนะคะตรงนี้เนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะแต่ทีเนี้ยในส่วนของเหรียญเนี่ยไอลืมแงะออกมาจากไอ้กล่องจดหมายใช่ปะที่มันได้เพิ่มมาอีกอย่างละ80เหรียญเนาะก็เท่ากับว่าถ้าเกิดใครจะสะสมเหรียญในการมาแลกไอเทมใน Dragon Express เนี่ยมันก็น่าจะเหลือเฟือนะเพราะว่ามันใช้ไม่เยอะในของบางอย่างอะคือเอาจริงๆอะก็สามารถเลือกได้เนาะตามที่บอกอะเราสามารถคำนวณได้ว่าเราจะใช้เหรียญอะไรในการแลกบ้างนะคะก็ใครสนใจก็สามารถมาซื้อกล่องกาชาตัวนี้กันได้นะคะโดยเฉพาะในส่วนของแพ็กเกจเนี่ยมันอยู่กับเราเพียงแค่2มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะขอย้ำเตือนเลยนะคะเผื่อใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะคะถ้าเกิดสนใจอยากจะเปิดเนี่ยและยังไม่ถึงวันที่2มิถุนายนนะคะก็สามารถมาซื้อในส่วนของโปรโมชั่นได้แล้วนะคะรวมถึงสามารถซื้อกล่องกาชาที่เป็นลดราคาได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ซื้อเป็นเวอร์ชันแพ็กเกจแล้วยังเปิดแล้วรู้สึกว่าไม่จุใจนะคะตามที่เห็นเลย200กล่องชุดไม่ออกจ้ะแม่ <laughs> แต่ก็ได้อย่างอื่นแทนก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะก็ให้อภัยได้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดหลัง2มิถุนายนไปแล้วนะคะกาชาตัวนี้ก็ยังสามารถซื้อได้อยู่นะคะแต่ว่าจะกลับมาในราคาปกตินะคะตามนี้เห็นเลยเนาะซึ่งตัวโปรโมชั่นจริงๆเนี่ยจะอยู่กับเราจนถึงวันที่23มิถุนายนนะคะในส่วนนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อได้ที่ F9 กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามไอครบทุกช่องทางด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะแล้วในครั้งหน้านะคะอายจะมาอัพคลิปหรือว่าสตรีมเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้อายก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ